สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหา เวลาเราอัดคลิปแล้วมันเสียงเบานะครับ แก้ยังไง ผมก็ปกติผมก็อัดเรื่อยเนาะ แต่อยู่ดีๆเราทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งแล้วมาอัดอีกทีนึงเอาทำไมเสียงเบาวะอะไรเงี้ยนะครับ คือตอนนี้ผมเร่งเสียงไว้แล้วเนาะมันก็จะได้ยินชัดหน่อย เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยนะครับว่าเข้าตรงไหนอะไรยังไง ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ รูปลำโพงนี้นะครับ คลิกขวาไปเลยนะครับ คลิกขวาเลือกอ่า recording device นี่นะครับ ไปหนึ่งที อ่ามันก็จะมาหน้าตา มามานี้นะครับ recording ก็จะมี playback อะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจมัน ตอนนี้เราจะเอาเสียงพูดเนาะก็คือ จะมีไมโครโฟนนะครับ อันนี้คือกรณีที่ไมค์เราเข้าทุกอย่างนะครับ อะไรทุกอย่างปกติหมด แต่เสียงนะเวลาอัดแล้ว มันเบานะครับเราจะมาแก้ตรงนั้น ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าคลิก เลือกแล้วก็เลือก property นะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับการตั้งค่าของไมโครโฟนแล้วนะครับ อย่างของผมก็จะเป็น Samson Go Mic เป็นไมค์ เป็นไมค์ที่เอามาต่อกับคอมนะครับ ก็ลองใครที่สนใจก็ไปลอง search ดูได้นะครับว่ามัน อะไรยังไงนะ แต่ก็จะอาจจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ ก็มาดูตรงเลเวลนะครับ นี่ ตอนที่มันเบาๆทีแรกมันจะมาอยู่แถวแถว สิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าผมพูดไปด้วยมันก็จะเบาๆนะครับ ตอนนี้ อ่า เราก็ต้องมาปรับให้มันขึ้นมาสูงๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ไมค์มันคงไม่แตกนะครับ มันจะไปแตกตรงลำโพงนั่นนะครับ ถ้ามันดังไป แต่ส่วนมากผมว่าเอาให้มันดังๆไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาคนเข้าไปฟังอ่ะ เขาจะได้ไม่ต้องเร่งเสียงมากมายอะไรนะครับ อ่า ผมก็จะเอาไว้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะดังมากเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครคิดว่าสัก แปดสิบ กำลังดีก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับผม ผมขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ คลิปเราก็จะ เสียงดังฟังชัดแล้วนะครับผม